ดอยรีวิววันนี้มากับเกม Luna Origin กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอาชีพ Saint นะครับ หรือว่าจะเรียกง่ายๆก็คือพระ buff นะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเจ้า Saint เนี่ยมันมีสกิลอะไรบ้าง แต่ละสกิลทำงานยังไง แล้วก็แนวทางการเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycard game top up com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดแอดไปได้เลยที่ at easycard game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราลองมาดูข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับอาชีพน้อง Saint ก่อนนะครับ Saint เป็นเผ่าเอลฟ์ขาวนะครับ ใช้คทาแล้วก็โล่เป็นอาวุธนะ โจมตีเป็นเวทมนต์สายฟ้านะครับ โดยน้อง Saint จะเป็นอาชีพที่มี buff แล้วก็ debuff มากที่สุดในเกมเลยทีเดียวนะ เรามาเริ่มดูที่สกิลแต่ละสกิลก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่ามีสกิลค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวเราจะขอแบ่งหมวดหมู่คร่าวๆดังนี้นะสี่สกิลแรกเนี่ยจะเป็นสกิล buff แล้วก็ debuff ไปในตัวนะครับสามสกิลต่อมาเป็นสกิลโจมตีแล้วก็ debuff นะ ส่วนอีกกลุ่มสกิลหนึ่งนี่จะเป็นสกิล buff อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มสกิลสุดท้ายเนี่ยก็คือสกิลโจมตี แล้วก็จะมีแถบ Passive Skill อยู่ด้านขวามือเหมือนทุกอาชีพนะโดยแนวทางการเล่นของ Saint เนี่ยมันเล่นได้หลากหลายมากนะครับ เพราะ buff ที่มันเยอะเนี่ยทำให้เราต้องเลือกนะครับว่าเราจะเล่นไปทางสายไหนนะ ที่บอกว่าต้องเลือกเนี่ยก็คือในช่วงเลเวลยังไม่ถึงร้อยเราต้องเลือกสกิล buff ว่าเราจะใช้สกิล buff ฝั่งไหนนะครับ เพราะว่ามันมีสกิล buff ให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย หรือว่าถ้าเราจะเป็นสาย full damage เนี่ยเราก็จะต้องเลือกสกิล buff อยู่ดีนะ เพราะว่าสกิล damage เราก็มีค่อนข้างเยอะแล้ว เรามาเริ่มที่สกิลแรกนะครับก็คือ Aura Aura เป็นสกิลในหมวดหมู่ buff แล้วก็ debuff ในเวลาเดียวกันนะครับก็คือมันจะ buff attack กายภาพแล้วก็ attack เวทมนต์ให้กับเพื่อนๆในระยะ เจ็ด เมตรเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวล ห้า นะครับ รวมไปถึงมันจะ debuff ศัตรูที่อยู่รอบๆอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะ สกิลต่อมาก็คือสกิล Grace นะครับ ก็ยังอยู่ในหมวดหมู่ของ buff และ debuff เหมือนกัน จริงๆสกิล Grace เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับสกิลออร่านะครับ ก็คือจะ buff ให้เพื่อนแล้วก็ debuff ให้ศัตรูใช่ไหม แต่แตกต่างกันตรงที่ Grace เนี่ยมันจะ buff เป็น all damage แล้วก็ debuff เป็น all damage ในขณะที่สกิลออร่าเนี่ยจะ buff กับ debuff ที่ damage กายภาพกับ damage เวทมนต์นะ เพราะฉะนั้นสกิล Grace ก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ สกิลต่อมาก็คือสกิล Fire นะครับ Fire เป็นหนึ่งในสกิลที่อยู่ในหมวดหมู่ buff กับ debuff ในเวลาเดียวกันนะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับสกิลออร่านั่นแหละ แต่เปลี่ยนจาก Attack เป็น Defense นั่นเอง ที่เลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวทมนต์ให้เพื่อนในทีม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในระยะ ห้า เมตร แล้วก็จะลดการป้องกันเวทมนต์แล้วก็กายภาพของศัตรูในเวลา เจ็ด วินาทีนะครับ สกิลต่อมาคือ Defensio นะครับ Defensio ก็เป็นลักษณะของ buff และ debuff ในเวลาเดียวกันนะครับ มันจะเพิ่มการป้องกันทุกๆอย่างนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะ เจ็ด เมตรให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ลดการป้องกันทุกๆอย่างของศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีที่เลเวลหนึ่ง เรามาดูสกิลกลุ่มต่อไปนะครับ ก็คือสกิลกลุ่ม Attack and Debuff นะครับ หรือว่าโจมตีแล้วก็ debuff ในเวลาเดียวกัน สกิลแรกก็คือเสกนิตินะครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลหมู่นะครับ เป็นสกิลโจมตีด้วยเวทมนต์เป็นธาตุสายฟ้า จะโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะ ห้า เมตร ศัตรูที่โดนโจมตีนะครับก็จะ slow เป็นเวลา ห้า วินาทีที่เลเวลหนึ่งนั่นเอง สกิลต่อมาคือสกิล Rigor นะครับ สกิลนี้ก็เป็นสกิลโจมตีหมู่นะครับ จะโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะ ห้า เมตรนะ เป็นการโจมตีแบบเวทมนต์ธาตุสายฟ้า ศัตรูที่โดนโจมตีก็จะ stun เป็นเวลา สาม วินาทีที่เลเวลหนึ่งนะ สกิลต่อมาก็คือซิริโอ ซิริโอก็เป็นสกิลหมู่เหมือนกันนะครับ ก็คือจะโจมตีศัตรูทุกตัวในระยะ ห้า เมตร ด้วยเวทมนต์ธาตุสายฟ้า ศัตรูที่โดนโจมตีก็จะใบ้นะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีที่เลเวลหนึ่งนั่นเอง เรามาดูที่สกิลกลุ่มต่อไปก็คือสกิลกลุ่ม buff นะ สกิลแรกก็คือ Goddess Support นะครับ สกิลนี้จะเพิ่ม Critical Rate แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆ สอง คนในระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร เป็นเวลา สิบ วินาทีที่เลเวลหนึ่งนะครับ สกิลต่อไปก็คือ Goddess Barrier สกิลนี้ก็คล้ายๆสกิลที่แล้วนะครับ แต่เปลี่ยนเป็น buff เพิ่มการหลบหลีก แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อน สอง คนในระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ เป็นเวลา สิบ วินาที สกิลต่อไปก็คือ Felix นะ Felix จะเพิ่ม Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนทั้งหมดในระยะ เจ็ด เมตร เป็นเวลา สิบ วินาทีนะ สกิลต่อไปคือ Opes คล้ายๆกับสกิลที่แล้วนะครับ แต่เป็นเพิ่ม Max เอ็ม พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนทุกตัวในระยะ เจ็ด เมตร เป็นเวลา สิบ วินาที สกิลต่อมาเป็น God Hand นะ สกิลนี้จะลดการใช้ mana ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเอง แล้วก็เพื่อน สอง คนนะครับในระยะ ห้า เมตร เป็นเวลา สิบ วินาทีที่เลเวลหนึ่ง สกิลต่อมาก็คือ Goddess Time สกิลนี้จะลด cooldown ให้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเองแล้วก็เพื่อน สอง คนในระยะ ห้า เมตร เป็นเวลา ห้า วินาทีนะ สกิลต่อไปก็คือ God Seal สกิลนี้จะ buff สะท้อนให้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อน สอง คนในระยะ เจ็ด เมตร เป็นเวลา เจ็ด วินาทีที่เลเวลหนึ่งนะ สกิลต่อไปคือ God Beat สกิลนี้จะ buff เพิ่มการดูดซับ damage สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อน สอง คนในระยะ เจ็ด เมตร เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับแล้วมาพูดถึงกลุ่มสกิล buff ทั้งหมดนะครับเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มสกิล buff ไม่ว่าจะเป็น buff ล้วน buff โจมตีหรือว่าทั้ง buff และ debuff เนี่ยจะมี cooldown ที่ค่อนข้างนานนะครับด้วยระยะเวลาแสดงผล buff ที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเวลา cooldown แล้วนะครับทำให้อาชีพ Saint เนี่ยอาจจะต้องใช้จังหวะในการกด buff พอสมควรนะครับเรามาดูสกิลของฝั่งโจมตีนะครับ สกิลแรกก็คือพีน่าหรือว่าโพเอนานะครับ สกิลนี้เป็นสกิลโจมตีเดี่ยวนะครับ จะโจมตีเวทมนต์ธาตุสายฟ้าไปที่ศัตรูในระยะ สิบ เมตร สกิลต่อไปเป็นสกิลซีรัส สกิลนี้ก็เป็นสกิลเดี่ยวนะครับ จะโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าไปที่ศัตรูนะครับสามครั้งนะ สกิลต่อมาก็คือ Wavelength of Light นะครับ สกิลนี้เป็นสกิลโจมตีหมู่ จะโจมตีเป็นเวทมนต์ธาตุสายฟ้าเหมือนกันนะ สกิลนี้จะโจมตีทะลุศัตรูทุกตัวด้านหน้าเป็นระยะ สิบ เมตรนะครับ สกิลต่อไปคือสกิล Gloom สกิลนี้เป็นสกิลหมู่นะครับที่เลเวลสิบจะโจมตีศัตรู ห้า ตัวในระยะ หกจุดห้า เมตร ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะโดน damage เพิ่มเติมธาตุสายฟ้านะครับอีก สี่ ครั้งใน สี่ วินาที สกิลสุดท้ายนะครับก็คือ Contract Fulfillment สกิลนี้จะโจมตีเป็นเวทมนต์ธาตุสายฟ้าใส่ศัตรูทุกตัวในระยะ เจ็ด เมตรนะครับมาดูที่แถบ Passive Skill นะครับ สกิลแรกคือ Retain ก็จะเพิ่ม Max Mana นะครับ Max Level ของสกิลนี้อยู่ที่ ยี่สิบ สกิลต่อไปก็คือ Solid จะเพิ่ม Mana Recovery นะครับ Max Level อยู่ที่ ยี่สิบ เช่นกัน สกิล Passive สกิลสุดท้ายคือ Eternum ที่ Level หนึ่ง สกิลนี้จะเพิ่มการป้องกันเวทมนต์และการป้องกันกายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที สกิลนี้จะถูกใช้งานอัตโนมัติถ้าเราโดน damage แบบ Burst หนึ่งครั้งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูสกิล Mastery นะครับ ก็จะคล้ายๆหลายอาชีพนะครับ สกิลแรกก็คือ Tenacious Stamina เพิ่ม Max เอช พี สกิลที่ สอง เป็น Perseverance เพิ่ม เอช พี Recovery สกิลที่ สาม เป็น Mana Well เพิ่มการฟื้นฟู mana สกิลที่ สี่ Persistent Resistance นะครับ ก็เพิ่มการป้องกันสถานะ สกิลต่อไป Tenacious Spirit ก็เพิ่มระยะเวลาของ debuff สกิลต่อไป Tenacious Stamina สอง ก็จะเพิ่ม Max เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ สกิลที่ เจ็ด Mana Well สอง ก็จะเพิ่มการฟื้นฟู mana เป็นเปอร์เซ็นต์ สกิลที่ แปด Iron Wall ก็จะเพิ่มการป้องกันกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์ สกิลสุดท้ายก็คือ Silver Mirror นะ จะเพิ่มการป้องกันเวทมนต์เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เรามาพูดถึงเรื่องสกิล build ของอาชีพ Saint นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสกิล build ที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะ หรือว่าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรที่ดีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สกิล build ของอาชีพนี้ผมจะแยกง่ายๆเป็น สอง อย่างนะครับ ก็คือสาย full damage กับ full support นะโดยที่ Full Support เนี่ยก็ต้องเลือกว่าจะเป็น Full Support ตั้งแต่เกิดหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไปเล่น damage ก่อนแล้วค่อยไป reset เอาทีหลังนะ เรามาดูสกิลสาย Full Damage นะครับ แน่นอนสกิล Full Damage ทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีอยู่ ห้า สกิลนะครับ ก็คือฝั่งขวาทั้งหมดนี่นะครับ โดยที่สกิลที่เราจะอัพได้ช้าที่สุดก็คือ Contract Fulfillment นะครับ เพราะว่าจะอัพได้ที่เลเวล สี่สิบห้า แปลว่าที่เลเวล สี่สิบห้า เราจะมีสกิลโจมตีทั้งหมด ห้า สกิลนะครับโดยที่ใช้ point ทั้งหมด สามสิบเจ็ด point ซึ่งช่องสกิลเรามีทั้งหมด หก ช่องนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอีก หนึ่ง อันมาลงใช่ไหมหนึ่งสล็อตที่เราเหลือเนี่ยครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้สกิลอะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นสายไหนนะ ว่าเราต้องการจะ พี วี พี หรือว่าเราต้องการจะ พี วี อี แต่ว่า หนึ่ง สล็อตที่เหลือเนี่ยหนึ่งสกิลที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือสกิลนี้นะ Rigor นะครับ Rigor จะเป็นสกิลที่มี cooldown เจ็ดสิบ วินาทีค่อนข้างนานพอสมควร แต่ว่ามันจะช่วย stun นะครับ ถ้าเราไป พี วี อี มันก็จะช่วย stun ศัตรูได้นะ เมื่อสล็อตครบทั้ง หก สล็อตแล้วนะครับ ให้เรามาอัพที่ตัวสกิล passive นะครับ เพราะว่าสกิลของอาชีพนี้ใช้ mana ค่อนข้างเยอะเกือบทุกสกิลเลยนะครับ สกิล passive Retain กับสกิล passive Solid เนี่ยจะช่วยเรื่อง mana ได้ค่อนข้างดีเลยนะ โดยส่วนตัวแล้วสายนี้มันออกจะครึ่งๆกลางๆไปหน่อยนะครับ โดยที่ พี วี อี กับมอนมันก็ไม่ได้เก่งเท่าอาชีพอื่นนะ ถ้าพูดถึงในคอนเทนต์ พี วี พี ก็มี build ที่มันดีกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าถ้าใครเล่นสายนี้ ถ้าเราจะไปเน้นคอนเทนต์ พี วี พี นะ ยังไงเราก็ต้องรีสกิลอยู่ดี เรามาดูสกิล build ของสาย support ที่เน้น พี วี พี นะครับ ถ้าเป็นสาย support ที่เน้น พี วี พี เนี่ยมันก็จะมี สาม สกิล ซี ซี หลักนะครับ ก็คือสกิล slow stun แล้วก็ใบ้นะครับ ซึ่ง สาม อันนี้ก็มี cooldown ค่อนข้างนานนะ ก็ต้องกดใช้ให้ดี แล้วอีก สาม สล็อตที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกไปทางไหน ทางแรกก็คือสายยืน buff นะครับไม่เข้าไปชนนะ โดย สาม สล็อตที่เหลือนะครับก็ให้เราเลือก buff ที่เพื่อนๆต้องการนะครับว่าจะเอาอะไรว่าจะเอาหลบหลีก critical เอาเลือดหรือว่าเอาลด cooldown อะไรนะครับเราก็ต้องเลือกเอานะ แต่สกิล build นี้กว่าจะเล่นได้ก็ต้องหลังเลเวลหกสิบนะครับเพราะว่าสกิลลด cooldown เนี่ยอัพได้หลังเลเวลหกสิบเลย โดยสามารถใช้ สาม สกิล ซี ซี หลักเนี่ยในการเข้าหรือออกได้นะครับเพราะว่ามันสามารถเข้าไปป่วนก็ได้หรือว่าใช้หนีก็ได้ อีกแนวทางหนึ่งก็คือสายถึกเข้าไปคลุกวงในนะ โดยเน้นการ build สกิลฝั่งซ้ายนะครับแต่ด้วย delay แต่ละสกิลที่ค่อนข้างนานนะครับรวมถึงสกิล damage ที่มีค่อนข้างน้อยนะครับสาย full support ก็ต้องพึ่งให้เพื่อนมาช่วยทำ damage อยู่ดีนะ แล้วก็มาถึงแนวทางสุดท้ายนะครับก็คือสายผสม สายผสมเนี่ยเราสามารถเล่นได้ตอนเราเลเวลสูงๆนะครับที่เรามี skill point เหลือเยอะๆนะครับโดยที่เราจะใส่ทั้งสกิลโจมตีแล้วก็สกิล debuff ไปด้วยกันนะโดยที่ preset แรกเนี่ยเราอาจจะเลือกเอาสกิลโจมตีใส่ไปสัก สอง หรือ สาม สกิลนะครับแล้วก็เลือกสกิลที่ไว้หนีไว้สักหนึ่งสกิลรวมถึงสกิลที่เป็น debuff เข้าไปใส่ด้วยนะแล้วก็ทำเหมือนกันใน preset ที่สองนะครับโดยที่เราเลือกสกิล debuff อื่นมาใส่นะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแนวทางแล้วก็แผนของแต่ละคนนะครับแต่สายนี้อาจจะต้องวางแผนให้ดีๆนะครับเพราะว่าการ switch skill ของเกมนี้เนี่ยมันมี cooldown ถึง สาม นาทีเลยกว่าจะสวิตช์อีกทีได้นะ อันนี้อ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองมาดูอีกทีว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยจะเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดสกิลต่างๆของอาชีพ Saint โดยส่วนตัวคิดว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเล่นยากและสนุกในเวลาเดียวกันนะ เนื่องจากทุกสกิลเนี่ยมี cooldown ค่อนข้างนานนะครับ แต่ก็มี debuff และ buff ค่อนข้างเยอะนะทำให้มันสามารถพลิกแพลงได้หลากหลายนะครับ รวมถึงสนุกในการเลือก build ที่เราจะเอามาใช้นะ และข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้นะครับก็มาจากเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะ เวลาเข้าไทยมาแล้วอาจจะมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันให้ดีก่อนนะสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำอะไรนะครับรวมไปถึงมีบิวไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ